รักเหมือนเดิมกูเลย เล่นมุกเกย์แล้วบอกแปลกๆเราจะโดนเผาด้วยมุกเกย์ รักเหมือนเดิมกูเลย โอเคนะครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่ผมนะ SAI_CH นะฮะ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูว่าผมได้ไปทัศนศึกษาที่ไหน และซึ่งทัศนศึกษาที่ผมไปก็คือวังนารายณ์นะฮะ เป็นอะไรที่โคตร epic แต่ว่าผมก็ได้ไปโรบินสันตอนช่วง ครึ่งหนึ่งของวันด้วยนะฮะซึ่งเป็นอะไรที่ epic มาก ซึ่งผมก็จะทำการ ตัดภาพให้ดูแล้วก็อัดเป็นคลิปให้ดูเพราะเนื่องจากว่าผมอัดมาแบบไม่ครบอ่ะ ผมขอโทษด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรผมก็ทำได้อยู่ดีแหละโอเคไปดูกันโดยซึ่งเปิดมาเนี่ยคือผมได้นั่งมาอยู่ที่รถคือเนื่องจากว่าเหตุผลที่ผมนั้นไม่ถ่ายตอนผมขึ้นรถเพราะเนื่องจากว่าคือกูลืม แต่ช่างผมมาแล้วกันใบมีเพราะ
ดูดิข้างนอก
ซึ่งด้วยความที่ว่าผมอยากจะรู้ว่าข้างนอกเป็นยังไงบ้างผมก็เลยจึงเอากล้องออกไปดูนะฮะพอหลังจากที่ผมออกไปดูบอกเลยว่าไม่มีเหี้ยอะไรเลย
กูขอดู ขอส่องข้างนอกโดยการใช้กล้องนี่แหละ โคตรโหด
ผมก็เลยจึงกลับมาฮะแล้วก็มาดูหาข้างในว่ามีเหี้ยอะไรบ้างนะฮะแต่ว่าก็นั่นแหละตัดมานะฮะอันนี้เป็นอาหารเช้าของเรานะฮะซึ่งเป็นอะไรที่โคตร epic เลยฮะเป็นข้าวกับไก่นะฮะแล้วก็มีซอสแถมด้วย epic มาก แล้วก็ตัดมาอีกทีนะฮะซึ่งรถผมมันได้ทำการเปิดเพลง ซึ่งผมไม่รู้ว่าเพลงมันติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าแต่ช่างหัวมันนะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรครับผมก็เลยจึงลองออกไปดูข้างนอกนะครับว่ามีอะไร แต่ว่าซึ่งทุกคนสังเกตดีๆฮะมันจะมีร้านนะนั่นน่ะนั่นแหละซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าตอนนั้นคือผมตกใจอะไรฮะแต่แบบมันเป็นอะไรที่ไม่รู้อะผมตกใจไปแล้วอะช่างของมันเถอะไป
ขณะนี้ตอนนี้เราอยู่ไหนอะ
ซึ่งตอนนั้นผมได้อยู่แถวๆโรงเรียนอะไรสักอย่างนี่แหละ ซึ่งผมก็ลืมแล้ว มันเป็นโรงเรียนปากแก้วอะไรสักอย่างที่เพื่อนผมบอก แล้วทีนี้ซึ่งผมบอกเลยว่ากล้องแม่งโคตรชัดเพราะเลยจะว่าแสงแม่งแยงไอ้สัส
ภาพมันคุณภาพชิบหายเดี๋ยวไปดูข้างนอกเอง
แต่ก็ไม่เป็นไรผมก็เลยลองจึงลองออกไปดูข้างนอกกูก็ปกติดีก็ไม่มีอะไร จะเอตัวเองนี่ตอนนี้คือเราก็ใกล้จะถึงวันละ แล้วนะฮะ และซึ่งผมจะบอกให้ว่าแสงแม่งแยงเหมือนเดิม แต่ว่าเดี๋ยวผมจะขออนุญาตตัดไปที่ตอนวังนารายณ์เลยเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้มันนานฮะ ไป โอเคนะแต่ว่าคือด้วยความที่ว่าคือผมนั้นอะลืมอัดช่วงตอนที่ผมถึงวันนารายณ์แต่ไม่เป็นไรซึ่งเดี๋ยวผมก็จะเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้ฟัง ซึ่งมันมีอยู่ตอนที่เขาจัดกลุ่มให้อะทีเนี้ยคือผมอะอยู่กลุ่ม C แล้วทีเนี้ยคือผมปวด เยี่ยวมากแล้วทีนี้ผมก็เลยจึงขอครูเข้าห้องน้ำหลังจากที่ผมเข้าห้องน้ำออกมา บอกเลยเพื่อนผมหายไป ซึ่งพอผมลงไปกลุ่ม4สรุปแล้วคือผมมาผิดกลุ่มอ้าวแล้วทีนี้ผมอยู่ไหนอะผมก็เลยจึงมั่วสุมไปอยู่กลุ่ม2พออยู่กลุ่ม2เสร็จ ผมก็มั่วยาวเลย ใช่นะฮะ อันนั้นคือเป็นอะไรที่ epic มาก ท่านผู้ชมก็จะได้เห็นแล้วว่าคือผมนั้นอยู่ในกลุ่ม 2 ทั้งคลิปแน่นอน ซึ่งตรงนี้พี่เขาจะอธิบายว่าความประวัติความเป็นมาคือยังไง แล้วก็อะไรยังไง ซึ่งผมก็จะให้ท่านผู้ชมฟังกันเลย มาเริ่ม
สมัยนั้นมันก็เป็นเพดาน ท้องพระโรงก็คือจะเป็นเพดานอยู่สูงๆ ส่วนด้านหลังจะมีการยกพื้นสูงขึ้น เพื่อ ฝรั่งเขามีธรรมเนียมในการยื่นอะไรให้ด้วยมือของตนเองนะครับ ซึ่งพระนารายณ์เป็นกษัตริย์ก็เลยแก้ปัญหาโดยการยกพื้นข้างหลังขึ้น ให้สูงกว่าฝรั่ง ส่วนด้านข้างก็จะมีเห็นรูๆไหม มันจะมีรูๆอยู่ตามผนัง เขาเอาไว้ใช้ยึดกระจก ซึ่ง ไปได้รับ แรงบันดาลใจมาจากพระราชวังแวร์ซายที่ฝรั่งเศส ก็จะยึดกระจกเลยอยู่ในทั่วรอบผนัง เขาก็จะไม่มีการสร้างเสานะเขาก็จะสร้างผนังให้มันหนา แล้วก็จะมี ศิลาแลงกั้นอยู่ระหว่างชั้นด้วย เพื่อเสริมความแข็งแรง รู้จักศิลาแลงอยู่ใช่ไหมครับ
อืมไม่รู้จักครับ
ศิลาแลงก็คือไอเนี้ย เป็นหินสีแดง
หินแดงๆอ๋อ
ใช่มันจะมีความแข็งแรงกว่า เคยเห็นในรูปไหมที่เขา ยื่นพระราชสารให้กับ
ไม่เคย
แต่ไม่ใช่ที่จริงไม่ใช่ตรงนี้นะ ที่จริงจะอยู่ที่ พระที่นั่งสรรเพชญที่อยุธยา แต่จะสร้างคล้ายๆกัน คนก็เลยเข้าใจผิดว่าเป็นตรงนี้ ตรงนี้มีคำถามไหมครับ
อืมไม่มีครับ
อันนี้สมเด็จพระนารายณ์ครับ เป็นรูปปั้น
โดยซึ่งตามที่ท่านผู้ชมได้ยินเลยทั้งหมดนะฮะ ซึ่งผมก็รู้สึกว่าการที่เขาอธิบายแบบนี้มันก็รู้สึกละเอียดดีนะ มันก็ดีอยู่ แต่ว่าผมบอกให้ว่าคือผมกลับมาจากบ้านผมก็ลืมแล้วอะ อืมเอ่ม ผมว่าเราไปต่อกันดีกว่า ไปกันต่อ
การต่างๆการ จะมีโรงครัวโรงอะไร แต่ว่าจะมีตรงนั้นก็คือ จะเป็นที่พักของสนมของรัชกาลที่สี่ก็คือจะไม่ให้ผู้ชายเดินเข้าไปเลย ตอนนี้ก็จะเป็น พระที่นั่งที่มาทั้งหมดก็คือรัชกาลที่สี่ก็จะมาสร้างขึ้นใหม่ ในการจัดแสดงก็จะมีการจัดแสดงชั้นล่างก็จะเป็นการจัดแสดง สมัยก่อนประวัติศาสตร์ของเมืองลพบุรี อันที่สองเป็นสมัยเขมรอันที่สามก็จะเป็น ที่นอนของรัชกาลที่สี่
ซึ่งเขาก็ได้บอกเกี่ยวกับราชการที่สี่แล้วก็พวกชั้นต่างๆของในราชการนะฮะแล้วก็จะมีตรงนึงที่ผมก็สงสัยนะว่าทำไมถึงให้ผู้ชายเข้าไม่ได้เอ๊ะเดี๋ยวนะพวกกูนี่หรือว่าผู้ชายเอ้าชิบหะ ใช่แล้วก็ ผมก็รู้ดีว่าเข้าไม่ได้แต่ว่าตอนนี้แต่ว่ามันเก่าแล้วไงก็พวกกูก็เข้าได้ละเออ แล้วก็ผมก็แล้วก็มีคนพูดถึงจักรยานสีส้มด้วย นั่นแหละ
ทำงานอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งรัชกาลที่สี่เนี่ยมาบูรณะใหม่นะครับเข้าใจคำว่าบูรณะอยู่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คือมาบูรณะใหม่ น่าจะเป็นการสันนิษฐานว่าจะเป็น ตึกหลังแรกที่พระนารายณ์สร้างขึ้นเพราะว่าเป็นศิลปะแบบไทยหมดเลยก็คือจะมีช่อฟ้าใบละกา
แล้วก็เหมือนเขาจะพูดถึงว่าใครสักคนนี่แหละทำงาน ผมว่าน่าจะรัชกาลที่3แล้วก็เหมือนว่ารัชกาลที่4เหมือนเขาก็จะมาบูรณะใหม่ แล้วก็ อะไรตามนั่นแหละก็ตามที่เขาพูดอะที่ท่านผู้ชมได้ยินนั่นแหละ
สงสัยไหมว่าท่อนจันทร์กับต้นจันทร์มันต่าง ใช่เขาที่เขาเอาไว้ใช้ในการ แต่อันนี้จะไม่ใช่นะ จะเป็นต้นที่มีผลสีเหลือง แต่ตอนนี้มันไม่ออกแล้วเพราะว่า มันอายุ300 กว่าปี ต้นนี้
ไป กระเทย ไป
ก็เป็นต้นไม้อนุรักษ์ด้วย
มึงอ่ะ พี่คะ เมื่อก่อนเขาตัดเป็นรูปช้างด้วยเหรอคะ
อาจารย์ที่ดูมามีใคร พอมองออกไหมครับว่าอันไหนรัชกาลที่สี่มาสร้างอันไหน เป็นสมัยพระนารายณ์ จะดูยังไง
ไม่รู้จากรัชกาลที่สี่จะใหม่กว่า พี่คะทำไม ฉลาดปะ
มันหัก ก็คือส่วนที่เป็นคอมันจะบอบบางกว่าเพื่อนก็เลยหัก
และซึ่งเขาก็จะอธิบายเกี่ยวกับต้นไม้ที่มีอายุ300ปีที่แบบโอ้โห
สงสัยไหมว่าท่อนจันทร์กับต้นจันทร์มันต่าง
ใหญ่แบบ มากๆและซึ่งก็จะบอกให้ว่าต้นนี้ก็จะไม่ผลิตผลออกมาแล้วเพราะเนื่องจากว่ามันก็แก่แล้วไอ้
ใหญ่มาก
แต่อันนี้จะไม่ใช่นะ
แล้วทีนี้ ต่อจากนี้คือพี่แกเขาก็จะปล่อยฟรีนะฮะซึ่ง กูก็ไม่ได้อัดอีกแล้วฮะไอ้นาง หลังจากนั้นทุกคนก็กลับบ้านแล้วก็ผมก็ได้ดูข้างนอกตามปกติของผมก็นั่นแหละ แล้วก็เราก็จะไปโรบินสันกันนะฮะ อีปิ ใช่เกือบลืมเลยตรงนี้มีปางสามยอดด้วย ผมก็เกือบลืมถ่ายด้วยแต่ว่าดีนะที่ผมยังถ่ายทัน เป็นไงล่ะโคตรเท่เลย โคตรเฟี้ยวฟ้าว โอเคไปกันต่อ แล้วก็หลังจากนั้นพอผมถึงโรบินสันหลังจากนั้นผมก็ หาอะไรกินแล้วก็ลืมถ่ายมาอีกแล้วซึ่งก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็จะเล่าให้ฟังก็คือพวกผมก็เดินตามโรบินสันนั่นแหละแล้วทีนี้ผมก็ขึ้นไปชั้น2แล้วก็หาดูอะไรนู่นนี่นั่นและนี่คือ footage ที่ผมสามารถถ่ายได้ณตอนนั้น ไม่รู้ดิ แล้วคือเราจะไปไหนอะ ตอนนี้เราวนกลับมาที่เดิม ตอนนี้เราอยู่ห้างนะฮะ ใช่ผมบอกว่าผมลืมถ่ายตอนที่ผมกินอะไรนู่นนี่นั่นไปแล้วแต่ไม่เป็นไร พอแล้วกัน อันนี้ผมซื้อโดนัทมากับเพื่อน โคตร epic
ไอ้นี่กูเคยมีอ่ะเก็บสารยักษ์ตาสัญลักษณ์ตาไว้อ่ะ
กูอยากได้นะ แต่แบบ
โคตรเท่
มันแพง
มันเท่เกิน
เข้าใจป่ะมันแพง
ไม่มีอะไร
กูซื้อไอ้นี่มา
เอ้ย ขึ้นรถตอนไหนวะ
เฮ้ยไอ้เพิ่มทำอะไรอะ
โอ้ยสบายขา
ใช่นะฮะพวกผมก็เดินวนกันในบินสันนะฮะ แล้วก็ ผมก็เดินทำอะไรนู่นนี่นั่น แล้วก็ตามในคลิปที่ผมให้ดูไปนั่นแหละ แล้วก็หลังจากนั้นพวกกูนั้นได้มานั่งเสพบรรยากาศที่ชั้นล่างนะฮะ แล้วก็นั่นแหละพอหลังจากที่ผมนั้นได้ทำการนั่งเสพบรรยากาศชั้นล่างมองอะไรนู่นนี่นั่นไม่รู้มองอะไร แล้วก็มองเตาโง่ๆที่เขามีให้ดูเนี่ย อะไรเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้เลย แล้วก็ผมซื้อ อะไรเนี่ยจำไม่ได้แล้วอ๋อปูอัดถ้าปูอัดนี่แหละ ผมก็ นั่งเสพบรรยากาศก็ดูเพื่อนเล่นเกมไปเพราะหลังจากนั้นกูก็เจอสถานที่ที่หนึ่งซึ่งมันเป็นเหมือนแบบว่าเก้าอี้นวดเว้ยซึ่งบอกเลยว่าโอ้โหโคตรดี ซึ่งกูไม่ได้ดัง เพราะว่ากูนั้น ไม่มีตังค์แล้วอ่ะก็นั่นแหละ หลังจากนั้นพวกกูก็กลับบ้านพร้อมกับเพลงสุด epic อีกแล้วครับน้อง
ขึ้นรถนะ
นี่คือตอนขึ้นรถ แล้ว ก็จะนรกแบบนี้ และนี่คือหลังจากนั้นนะฮะหลังจากนั้นโอ้โหแม่ง ก็เปิดคอนเสิร์ตแบบร้องเพลงกันมันเลยอะโหส่วนผมวะเสพบรรยากาศไอ้น้อง หลังจากนั้นก็กลับบ้านครับน้อง เฮ้ยเหนื่อย โอเคนะฮะส่วนคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะสำหรับใครที่อยากจะคุยกับผมก็ทักมาทาง Facebook หรือไม่ก็ Discord ก็ได้นะฮะก็นั่นแหละ อันนั้นคือช่องมีประมาณนี้แหละ ส่วนคลิปนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วย โอเค ไปละ มามา